อีสานบุก สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้องกกป้องไป นี่ค่ะ มื้อนี้อยู่กับช่องอีสานบุกคือเก่าค่ะ เก็บเห็ดอีกแล้ว นี่ค่ะ ดอกสวยๆค่ะ เห็ดไคค่ะ เป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบุก ลุ้นนำกันค่ะ มื้อนี้เข้าป่าเก็บเห็ดอีกแล้วค่ะ เป็นสิหมานบ่ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งไปนำกันค่ะ พี่น้องซ้อนกันเลย ใส่มือท้ายนะคะ ทันได้เอาขากล้องออกมาจากกระเป๋าอยู่ แตกซะเนาะ โอ้โอ้โอ้ ระวัง เอา เอา นี่ค่ะ สามดอก เอา ดอกนั้นถืกกินแล้ว เห็นบ่บัว อ๋อ ถืกกินแล้วค่ะ เหลือนิดเดียว ใส่กระต่าค่ะ สวยๆค่ะ นี่ มื้อนี้ลืมเอามีดมาค่ะ เด็ดขาเอา
ขากล้องบนไม้มันมีโกน
นี่ค่ะ พี่น้อง หัวเป็ดค่ะ เห็ดไคสวยๆค่ะ นี่ค่ะ นี่บ่ค่ะพี่น้อง ดอกไงเลยพี่ ดอกสวยๆเลยค่ะ
บานมากเลย นี่จุ่ม นี่จุ่มนี่
ถืกกินไปแล้วอันนั้นนะ
นี่ถืกกิน
จุ่มสวยๆค่ะ ถืกฝนพี่น้อง ทรงอันนี้อยู่ค่ะ แต่กระดาษงามๆเลย นี่ค่ะ พี่น้อง ใบไม้ปกย่างผ่านไปแล้ว ส่องมาข้างหลังเห็น โอ้ย ไคค่ะ เด็ดเอา มื้อนี้บ่ได้เอามีดมา นี่ก็เตะพี่ค่ะ โอ้ มื้อนี้ไอ้มาบ่ทันเขาค่ะ เห็นแต่ฮอยปาดขาพี่น้องเลย <laughs> นี่ค่ะ พี่น้อง เบิ่งสวยๆเลยค่ะ จุ่มเห็ดไค นี่ค่ะ ผุ่นอีกดอกหนึ่ง ดอกเหลือตาเขาค่ะ ผุ่นอะ ฮอยปาดขาไปอะ เออ นี่ค่ะ สองดอกค่ะ มามื้อนี้เห็ดเน่าถิ่มเบิดค่ะพี่น้อง เบิ่งจั่งซั้น ขึ้นลา มันถืกฝนค่ะ เน่า เห็ดไคอะ มาฮอดมื้อนี้เน่าถิ่มเบิดค่ะ โอ้ แต่เสียดายเห็ดค่ะ ไป โอ้ พุ้นน่ะอีกดอกหนึ่ง เอาสะ บ่ขิงคือสะขะเน่าค่ะ นี่ก็ได้อยู่ค่ะ นี่เบิ่งด้วยล่ะพี่น้อง กิ้งกือสัตว์ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ เบิ่งทางพุ่นค่ะ เบิ่งด้วยล่ะ สะเบิดค่ะนี่ เน่าเบิดแล้ว สองหมู่บักหลายดอกเลยค่ะเบิ่งเนี่ย นี่ค่ะ โอ้ย เห็ดยายมาเน่าเบิดค่ะ ได้อยู่สองสามดอก นี่ค่ะ มันขีดน้อยขึ้นไหมค่ะพี่น้อง ซุ่มเน่าก็เน่าเพียอยู่ในนี้อีก ได้สี่ดอกค่ะ เน่าเบิดแต่เสียดายนี่ นี่ก็เอาเลย เป็นไงในกระตา อยู่ทั้งพี่อีก งามค่ะ ดอกเห็ดถึกฝนค่ะพี่น้อง เอาเบิด
มีหมูแน่เนาะ
ดอกใหญ่เลยค่ะเห็ดตัวกาบ
โอ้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 
แม่เก็บ
ตา
ขานี่กึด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 
โอ้ยเอาก่อนเอาก่อน นี่แหละ ป้าด สวยรู้
ขาแม่
ดอกเนาะ
น้ำแห้งค่ะ
น่าสิมีหมู่มีพวกแน่
โอ้ เห็ดนอ นี่ค่ะพี่น้องเด็ดขาว เห็นไปได้มา นี่ค่ะพี่น้องเห็ดไข่เหลือง มาทางนี้อีกมาทางนี้อีก อยู่ข้างกระต้านั่นสองค่ะ ตั้งไว้ก่อน มาดอกนี้ก่อน นี่ค่ะ กิ้งกือกำลังกินเลย นี่อีกหนึ่งค่ะ โอ้ นี่ค่ะ ทางนี้อีก นี่ค่ะสองดอก นี่สองดอก นี่ใส่กระตาค่ะ โอ้ ลมปองงองอยู่ถือกินค่ะค่ะ บอกข่อยไงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ถือกินไปละ โอ้ แข็งอยู่ค่ะได้อยู่ โอ้ยเห็นมือนี่ค่ะยากยากค่ะพี่น้อง เน่าเบิด คนมาเก็บหลายค่ะ เดี๋ยวตาน้อยๆดอกนึงค่ะเห็ดไข่ สองดอกค่ะ แดดจ้องเห็นไหมเนาะ อีกดอกหนึ่ง ขาที่กินค่ะ อีกดอกหนึ่ง ขาที่เจาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง
หวานนี่ซุมนี้มันบ่มีนี่
นี่ดอกจุ่มๆเลยค่ะ จุ่มอีกอะ สังหารพ่อ
คนเงาหนึ่ง
สังหารมัน
ไม่ได้ โอ้ สไครเอาไปซ้ำวัน
จงไว้ให้เขา
10 กว่าแล้ววัน เอาไว้จะขึ้นหน้าปก มันก็สิพอซ้ำนี่แหละวันนะ กันเขาบ่เอา นี่มันบ่ออกวัน
อันเนี้ย นี่ค่ะ
ย่างไก่รถหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว
งามหลาย งามหลาย
โอ้ย ซากพ่อ นั่นเลย
สมบูรณ์
งามแฮงค่ะ ดอกนี้ นี่ค่ะ จุ่มเห็ดไข่ อุ้ย โอ้ กำลังเกิดขึ้นขาสั่นๆเลยค่ะพี่น้อง ดอกนี่สวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ โอ้ มือสั่นนิดหน่อยค่ะ อื้อหือ ดอกไม้สวยมากค่ะ น่าเรียกค่ะ ทั้งพี่อีก นี่ค่ะ
ไปเบิ่งสอง ไปเบิ่งนี่ก่อนนี่ใกล้ๆนะ ค่อยลัดออกมานี่รถนี่ ค่อยลัดลงไปนี่
โอ้ สวยๆเลยค่ะ เห็ดนาเรีย นี่ค่ะ พี่น้อง น่าจัดการมัน ปุ๊บๆเลยค่ะ
อุปุ อุปุ
เห็ดทานค่ะ เห็ดทาน ทั้งพี่อีกค่ะ
ไปเนี่ย
พอแล้ว
อ๋อ สองดอกนี่พอ
เอาไว้ให้ใครทำ
เดี๋ยวหน่อย อ๋อ
นั่นนะคะ
จัดการนะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่เลยค่ะ
ไปแม่ ไปแม่
ลายลายลาย
ทั้งพุ่นอีก ทั้งพุ่นอีก โดดสากอนพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง โอ้ ดอกใหญ่เลยค่ะ หมู่เดียวกันนะคะนี่พี่น้อง
เด้อ อีกอันนั้นเอ้ย กลุ่มหนึ่งน่ะ
โอ้ย นี่สองดอกค่ะ นี่ดอกน้อยมัน
กลุ่มหนึ่ง
สองดอกระวังค่ะ เบิ่งน้ำพ่อ
ข้างหน้าพ่อยังมีผัวดอกข้างหน้า
ไปพ่อ
นี่ นี่ นี่
นี่ค่ะ เก็บเลย การป้าดอกเนี่ยค่ะเนาะ
ทาน
ทานนะนี่
เก็บแม่ดอกนั่นน่ะ
แซ่บอยู่เด้อค่ะ
นี่แหละของแท้ เห็ดทานถ้วยนี่แหละ มันแซ่บอยู่ เก็บนะดอกนั่นน่ะ
เก็บละ
จ้ะ
นี่
เป็นไป
อีกสองดอก
นั่นล่ะคันเป็นคู่โมงสันแม่นเบิดละนั่นน่ะ
นั่นอีกสองดอกค่ะ
แม่นบ่เนี่ย
โดดซักแล้วค่ะพี่น้อง
แม่น
บ่อันว่าอัน
โดดสัก
นี่ค่ะพี่น้องโอ้ขึ้นไม่ได้ดอกนี่ โอ้ขาแน่นๆนะ นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะ แน่นๆเลยฟังเสียงค่ะ แน่น
ต้นต้นไหน
ค่ะ เนี่ย ไว้ดอกสวยๆค่ะ นี่ค่ะเบิ้งดอกสวยๆเลยค่ะ
สองดอกนั้น
นี่อีก
ดอกเดียว
ไข่สวยๆค่ะ อีกจุ่มหนึ่ง นี่ค่ะ นี่ค่ะ จุ่มเห็ดไข่โอ้ฝนก็สิตกแล้วค่ะ นี่ ก็ได้อยู่ค่ะบุกป่าบุกดงมาค่ะพี่น้อง สองดอกเห็ดไข่ค่ะอีกดอกหนึงข้างถึงอีกดอกหนึงค่ะ เห็นไหมคะ นั่นค่ะข้างถึง อีกดอกหนึงค่ะโอ้เป็นสามดอก นั่นอีกดอกหนึง ใส่กระตาเลยค่ะ ใส่ดอกนั้นโอ้หกแห้งค่ะป้านี่ โอ้สวยงามค่ะ มาแล้วค่ะพี่น้อง โอ้ยดอกมันไงเลยค่ะหมูนี่ เน่าค่ะพี่ ข้างล่างเน่าค่ะ ไปพุ่นดอกนั้นได้อยู่ค่ะ นี่อันนี้ก็เน่า ดอกพุ่นสิได้บ่บุค่ะเดี๋ยวไปเบิ่ง ไปบ่เนาะดอกนี้ก็ได้ พี่น้องได้อยู่ค่ะ แต่ว่า ส่งไปทางเขาละ นี่ค่ะ ดอกใหญ่เลย ได้สามดอกค่ะพี่น้องมูนะเน่าทิมเบิด ออกอีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ <laughs> คืออึ้งวะค่ะ ตุปุอยู่
ผู้ใหญ่อีกอะโอ้
มันมาใหญ่ทางสิ
โอ้มันออกไปทั่วนี่
มันก็อยู่ฟังนี่ล่ะ
อยู่นะ
มันออกไปฟังโอ้มันพ้นเป็นแก่
อยู่ฟังพี่แต่ใด นี่อีกดอกเบิ่งด้วยล่ะค่ะอึ้ง
อึงมาร้อยขวดหา
ตี อึบ
เป็นป่วย
นี่ค่ะ
ขวดก่อนก็บ่ขวดก็บ่เห็น
<laughs> เก็บทานค่ะ
อ้าวนุ่นเหรอเบ้อ
เป็นป่วยขึ้นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
<laughs> ไม่น้อยเลยออกไม่เลยงามๆค่ะ
ที่นี่อยู่
ต้องเคลียร์
หาอึ้งหาอึ้ง
พักกินน้ำค่ะพี่น้องขาลงขาลง แล้วค่อยไปเบิ่งผลงานกันลงฮอดพื้นดินพุ่นละค่ะ แล้วค่อยไปเบิ่งตอนยายเอาอยู่เถียงนาอีกนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งบึ้งเข้ากระเป๋าค่ะ
มาตั้งแต่ในดง
โอ้ยตื่นเบิด
มาแต่ป่าเห็ด
มาแต่ปลาเห็ดเบิ่งอ่ะเปิดกระเป๋าออกว่าสิเอาขวดน้ำใส่สั่นจกขวดน้ำเพิ่นบ่เป็นหยังบัดนี้
มาฮับรถ ให้ยายลีนายยายลี แย่มันไตดูละก่อน
แล่นออกมา
มาถ่ายอยู่นายยายลี
ตัวใดคะพี่น้องคอมเมนต์กันนะค่ะงวดเนี้ย
พุ่นอ่ะ
ประมาณนั้นล่ะ
บ่แม่นตัวน้อยๆเด้พุ่นอ่ะ
บึ้งค่ะ
เจ้าจะมานี่เด้อเสร็จเด้อนะ
เคยเห็นบ่ เอาปล่อยมันไปเนี่ยปล่อยมันไปพุ่นโอ้มันอยากไปน้ำแม่มันเรามักกระเป๋าใบนี้แท้วะ
ไม่บอกบ่ให้ไปมึงอยู่นี่
โอ้หลายงาม
มันอยากเออมันอยากไปน้ำนุ่น จังไดจังมาน้ำไอ้นุ่นวะ
เขาก็เอาไปแก้วกินก็เถอะ
กินได้
ผู้เฒ่าไปแก้ว
บ่ อนุรักษ์มันไว้
มันตอดเบิ่น
ตรวจแล้วเนาะ ตอดบึ้งตอด
ตอด
เด้อ
มันกัดมันบ่ได้
ตอดตอด บึ้งไง
นี่ละค่ะพี่น้องลงมาฮอดบ้านแล้วนะคะ นี่ละผลงานมื้อนี้เนาะค่ะ ก็บ่ค่อยเห็นเห็ดเนาะค่ะมื้อนี้เห็ดก็หายากค่ะ เพราะว่าเขาเป็นนอนไตเอาเนาะค่ะ นี่แต่ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ค่ะ เห็ดแกงก็ได้อยู่อันนี้เห็ดไข่ค่ะ นี่ หลายๆอยู่ค่ะพอได้กินอยู่ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอีสานบุกแนเด้อค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานอีสานบุกค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ หอมทะลุจอปะค่ะพี่น้อง เห็ดไข่หอมๆเลยค่ะ